เนี่ยมันเวียงใส่กรงใหม่
ลูกพี่ผมเป็นอีกแล้วอ่ะ
เบิร์ด ลูกพี่ผมครับเอาเปิดไฟให้ลูกพี่ครับ
ลูกพี่ผมอ่ะ
วันนี้ก็อะไรครับโรเบิร์ตครับ
ลูกพี่ผมลูกพี่ผม
มือเอาออกครับมือครับ
ไม่
ลูกพี่คุณเป็นอะไรครับวันนี้
โอ้โหเป็นทั้งวันอ่ะวันเนี้ย
ครับวันนี้น็อตมอเตอร์หลุดหายตั้งแต่วันนั้นครับ
วันนั้นว่ามันจะใส่ก็บ่ใส่
วันนั้นซื้อซื้อมาแล้วครับ แต่ไม่ได้ใส่ครับ
<laughs>
เพราะว่า
เขาเป็นช่างเขาชอบทำ
เพราะว่าไม่ไม่เป็นไรอ่ะ
อย่างนะลูกน้องเยอะป่ะ
มีนอนเยอะมีนอนเยอะเพราะว่าให้มันใส่มันสิบ่ได้ใส่สิผ้านะมันสิ
สาส
เออ
บ่มันสิบ่มีแฟบล้างมือ
เออเอาไหนยี่มั่งพอยางไป
เอาอันนี้บ่
เอาเสียงมัดไว้
มีน้ำเสียงมัดไว้บ่ เฮ้ยน็อตมันลอยทะลุบ่
มันเขานี้บ่ได้คันเอานอนยามมันต่ำนี่นั่น
ใส่
เห็นส่วนนี้
ต่ำหัว
น็อตยาวนะ
อืมหาแกแบ่งกันออม
บัก เออว่าเสียวใหม่คัดอยู่เดี๋ยวก่อนยางเลยเฮา เคยเคยคิด
เอาเสียกมาเอาเสียกมา
มันเกี่ยวของเกี่ยวกี่ละ
เอาเสียกมามัดให้มัน ยกขึ้นจังหน่อยนะ
เออสอนลงไปกับ
ไอ้คนเกี่ยวเกี่ยวละ
เออมันนี่ก็เสียงมัดไปได้เบิดปีนึงสินี่นะครับสูตร
ไปไป
เกี่ยวเลี้ยวอีกก็
จะแล้วงาน จะแล้วงานเลย
มันสิรุดบ่บ่เอาเสียงมัดค้อนไว้บ่ มันสิรุด
รูดก่อนนะตกหายอีก
บักเบิดนั่งจับค้อนมึง
เชื่อนี้นะไป
หาเสียงมามันสิรูด
เดี๋ยวยางกับกดนอกบอรู้เชื่อนี้เนี่ย
เฮ้ย
ไปไปไป
เอาไปที่ไปจอด
เชื่อจัน
กำลังสิ
มีบ่นอนอ่ะ ฮะ ได้ปะ
กำลังจะหันไปที
กำลังจะหันไป
มีอยู่เลย
ไปเบิ่งอยู่กับทอมมึงมีคนบ่
ความไหน
อยู่พุ่นวะ โมเมนเอาลงน้ำมันถังลมถังแก๊สบ่
อันมันเป็นน็อตเบอร์ใดนี่
ฮะน็อตเบอร์สิบสิบเก้า
ยิบเก่าแม่
อันใครจำคลิปนั้นได้ครับตั้งแต่วันนั้นมันหลุดหายก็เอาน็อตมาแบ่งแล้วก็ซื้อน็อตมาแล้วแต่ว่าบ่ใส่
เอานอนตัวนี้แบ่งหมดเลยวะ
เป็นน้ำบักน็อตนั่นแหละมึงมาใส่บักน็อต
โอ้ยผมนอนอีกแล้ว
เอาเสียงมามัดไว้
จะมีบอเหลือคันคันนึง
เอาตัวนี้แม่ตัวนี้
หรือไม่หรือไม่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้มันน็อตคนละเกลียว บ่ได้มันคนละเกลียวกัน
นี่เอาเสือนี่แหละมัด
เสียมัดครับ
มีหัวหัดเนาะ
ช่างก๊อฟจัดให้ครับ
ยี่หัวมัด
มีหัวฮาสมันจะคล้องห่างคือรถ รถ
มันบ่แม่นดอกน็อตซื้อมาแล้วมาพากันใส่เองอะ กูเลยว่ามันใส่กูเว้นซื้อน็อตมาบ่ได้มันซื้อน็อตมาบ่นี่บ่ว่าน็อตคือเรืออะไร
ว่านอตอนนั้นมันใส่อะไรคนละเกี่ยว
ตัวซื้อมานะ
เออบัดนี้ไปซื้ออยู่ พดุงพนนี่เกี่ยวนี้ขนาดมันเกี่ยวหนึ่งจุดเจ็ดห้า
ระบบเทียนมัด
ไอ้
เอามัด
ไฟไฟไฟ เลี้ยวนะ
เกือบเลี้ยวเลย
ซ้ำนี่นะ
ดูครับ
ดูครับดู
เสื้อมัดครับ
ตัวอย่างครับ
ไม่เอาหันแล้วไพ่ตอกใส่
การแก้ปัญหาที่ตัวคอนยัดครับแล้วก็เสียงมันไป
เกี่ยวเลยป่ะครับเนี่ย
เกี่ยวได้ต่อครับ แล้วอีกสิบไร่พุ่นนะ
โอเค
พูดแล้วจบฤดูกาลข้าวโพดหน้าเลยเหรอ
ที่ว่าเกี่ยวเลย
ไปไปใส่เข้าไปเบิดนี้
สีแดงไป
เฮ้ย น็อตบ่
ต้องข้าวโพด
เอาเอาไปไปเฝ้าขึ้นเฝ้าขึ้น ให้เฮาโชว์ไฟงามในรถเฮาไฟงาม อืม
ไฟกับขาดได้หรอข้างหลัง
อืม แล้วว่ามอเตอร์คูลงมาอยู่ใส่ขี้ดินเนาะรถบ่ยาง นี่ นี่ เป็นไหนล่ะ ไอ้ก็งามเนาะ ไปได้จริงครับ สูตรครับอย่าบอกใครนะครับ เกี่ยวเลยบ่เกี่ยวบ่ เกี่ยวไปเลยเกี่ยวไปเลย ไฟหนาไฟหนาเออเขาอยากโชว์ไฟอีกเอ้าเออ อันรถมันไม่ได้เป็นอย่างไรคนนะขี่ข้านบึง น็อตนะมันหลุดตั้งแต่ อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ แล้วซื้อมาแล้วไม่เอาใส่ครับ น็อตมอเตอร์มันมีข้างละสองตัว รถมันไม่ได้เป็นอย่างครับรถมันคล่องดีออก แล้วไปแล้วเกี่ยวแล้วคือเก่า มาลุ้นกันว่า จะว่าบางอย่างอีก โอ้ลุ ว้าว้าว้า ว้าว้า
แน่ไปเลย
ไม่ได้เทเลย
คอนแท้คอน
ขอนอยู่ข้างใต้รถถูกใจรถเลย
ใส่หาคนเลยอู้นี่จับไปคนแล้ว
เห็นปะ
รู้เองเหรอ
ยี่รู้ได้จังได
ไม่เห็นเลยเหรอ
แดงไปเลย แดงไปเลยดิ
แบบไปแบบไป
อัน
มอเตอร์มันโยกนำอยู่เลยโยกตามอยู่
สมพ่อใหญ่เราบอกกูดอกแล้วผู้ใดมาเกี่ยวอยู่นี่ก็ได้จอดอยู่นี่แหละแล้ววะ
เราคือโพด
พ่อใหญ่เราบอกอยู่
เราคือโพด
ขาดนะ พ่อจะไปถอดกระโหลกไปบงบ่ ว่าเบิดขั้นกูกับมักแต่ไฟเหนือวะ อ่ะหนึ่งคอนเทนต์ครับ ช่างก๊อฟดีเซลครับ เมื่อเช้าออกตัวแรงไหมครับเก็บแฟนไปซักผ้าเพิ่นว่า บ่ต้องว่าล้างมืออีกแล้ว อืม